ของมันต้องมีครับนายช่าง ปากกาวัดไฟ AC รุ่นใหม่ของ habotest เป็นรุ่น HT89A อัปเกรดมาจาก HT89 นะครับ การใช้งานก็ยังคงง่ายเหมือนเดิมครับ กดที่ปุ่มแดงค้างเปิดเครื่องได้เลย การเช็คไฟฟ้าครับ ถ้ามีกระแสไฟฟ้าก็จะมีเสียงเตือนขึ้นแบบนี้นะครับ กดตรง voltage ค้างไว้ครับ จะบอกแรงดันที่สำคัญคือเขาล็อกหน้าจอให้ด้วยครับ กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อกลับไปวัดแบบเดิม วัดนิวตันครับก็จะขึ้นเป็น0โวลต์สามารถใช้ตรงปลายตรวจจับกระแสไฟฟ้าแบบนี้ได้เลยครับ มีฟังก์ชัน Connect จะเป็นสำหรับทดสอบการเชื่อมต่อ หรือว่าค่าความต่อเนื่องของสายไฟฟ้าเชื่อมถึงกันครับ จะมีเสียงแจ้งเตือนจิ้มเข้าไปแบบนี้ครับ จากนั้นจับตรงปลายสายกดตรง Connect ค้างไว้ได้เลย แต่ดูแบบนี้ครับ ถ้าสายเชื่อมต่อถึงกันเขาก็จะมีเสียงแจ้งเตือนมาแบบนี้ครับ พร้อมกับมีไฟฉายสำหรับใช้ส่องทำงานในที่มืดครับ มีที่เหน็บสามารถใส่กระเป๋ากางเกงและกระเป๋าเสื้อได้ครับ หากเพื่อนๆสนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับผม